ก่อนอื่นนะครับ สวัสดีตามมารยาทชาวไทยนะครับผม ก็สวัสดีเพื่อนๆ Blood Brother ทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการสมัคร coin หรือทองของเกม Blood Brother นะครับ ให้ได้เยอะๆนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะนำเสนอทั้งสองรูปแบบเลยก็คือ เครื่องที่มีเกมเรียบร้อยแล้วนะครับ มีเกมที่ว่าสามารถทำ coin ได้นะครับ ก็จะประมาณนี้ อันนี้เป็นคร่าวๆนะครับกับอีกเครื่องหนึ่งเริ่มต้นเลย ไม่มีอะไรเลย เครื่องที่ผมใช้ก็คือเป็น Scope Hercules ศูนย์หนึ่งเจ็ดแปด นะครับ ซึ่งรุ่นนี้หายากมากนะครับ ตอนนี้ขาดตลาด เห็นมีตัวใหม่ออกมา ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าใช้ดีหรือไม่ดีก็ยังไงก็ลองใช้กันไปก่อนนะครับ แต่ว่ารุ่นนี้หายากแล้ว ก็มาเริ่มกันเลยดีกว่า ขั้นแรกนะครับ ผมจะแนะนำเครื่องที่ไม่มีโปรแกรมอะไรเลย ขั้นตอนแรกให้เราไปที่ App Store นะครับ เปิด App Store ขึ้นมานะครับอ่า Play Store นะครับช้าๆนะครับ ก็คือไปที่ Play Store นะครับ จะอยู่ในเครื่องเรา อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือไปที่เมนูนะครับ เมนูทั้งหมด แล้วก็หามองหา Play Store นะครับ อ่า Play Store แสงอาจจะสะท้อนนิดนึง อาจจะไม่ชัด จะพยายาม อืมโอเค แอปแรกเลยนะครับที่แนะนำจริงๆแล้วคิดว่ามันก็คงไม่เกี่ยวกับการสมัครหรอก แต่ว่าคิดว่ามีติดเครื่องไว้ก็ดีเหมือนกันครับ เป็นโปรแกรม แซด ดี Box นะครับ อ่า โอเค ค้นหาแล้ว ลองทำการค้นหาดูครับอ่า เจอแล้วครับ ใช้ตัวแรกเลย ก็คือติดตั้ง ติดตั้งแอปปกติ ยอมรับ อืม รอสักครู่นี้นะครับ เอาเรามาเตรียมเครื่องที่มีแอปดีกว่า เครื่องที่มีแอปอยู่แล้วนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็ ไปที่ตั้งค่านะครับ เห็นไหมครับ ตั้งค่า แนะนำให้เอาไอคอนออกมาไว้ข้างนอกด้วยเลยดีกว่า มันจะได้รวดเร็วนะครับ ก็คือ ถ้าไม่มีก็จะอยู่ที่ โปรแกรมรวมนะครับ แล้วก็ตั้งค่า เนี่ยครับ ตั้งค่าให้เรา กดแช่ไว้นะครับ แล้วก็ลากไปไว้ที่หน้าจอ โอเค เพื่อความสะดวกรวดเร็วในการเข้านะครับ พอเปิดตั้งค่าแล้วให้เราหาคำว่าแอปพลิเคชันนะครับ ด้านนี้แอปพลิเคชัน <coughs> จากนั้นให้เราเคลียร์ เกมที่ เกมที่ว่าสมัครได้ ก็คือ เราจะมีวิธีการหาลิงก์ ซึ่งลิงก์ต่างๆเนี่ยมันต้องมีวิธีการหาซึ่งแตกต่างกันไปแล้วแต่คนนะครับ ซึ่งอย่างวันนี้ผมรู้ว่า มีเกม Blood Brother หนึ่งเกม ก็คือล้างข้อมูลเก่า นี่ครับล้างข้อมูล ล้างข้อมูลไหมตกลง โอเค เช็คดูข้อมูลมีศูนย์นะครับ กลับไปที่แอปพลิเคชันใหม่ครั้งหนึ่ง แล้วก็วันนี้มันจะมีเกม เอ่อ อ๋อกดผิด จะมี dot ด้วยครับ dot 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 defender dot defense tower อันนี้ ถ้าเป็น สี่ เค แล้วคือไม่มีการเข้าครับ ก็คือแสดงว่าเราเคลียร์เรียบร้อยแล้ว ก็กลับไปที่แอปเหมือนเดิม แล้วก็ มี Fantasika นะครับ Fantasika ก็คือมีข้อมูลการใช้ก็คือเคลียร์ ล้างข้อมูล กลับไปที่แอปพลิเคชันเหมือนเดิม แล้วก็มี Lake of Bahamas นะครับ ก็ล้างข้อมูล มี Marvel โอเค ล้างข้อมูล มี Legend ก็คือ Transformer ครับ ล้างข้อมูล โอเค พักไว้แค่นี้ก่อนครับ ทีนี้มาดูเครื่องนี้อ้าวโปรแกรมนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องเปิดก่อนก็ได้ครับ ก็พักลงไปกด Home นะครับ กดที่ปุ่ม Home จากนั้นเอ่อ นี้ผมไม่ต้องการให้มันอยู่หน้าจอนี้ ก็แชร์ทิ้งไปไม่เอา เอาไว้ โอเค ผมต้องการแถบเครื่องมือ แถบเครื่องมือของโปรแกรมเมื่อกี้นะครับ แซด ดี บี Box แซด ดี Box ก็ไปที่โปรแกรมทั้งหมด ไปที่ widget ข้างบนครับ อ่า widget เสร็จแล้วก็ เอ่อ อ่า เนี่ย เจอแล้วครับ เป็น แซด ดี บี อ่าหายไปไหนแล้ว อ่า เนี่ยครับ เป็น แซด ดี บี สี่คูณหนึ่ง กดแช่ไว้ครับ แล้วก็วางพื้นที่ว่าง ผมไว้ตรงนี้ ไว้ที่ว่าง โอเค เซต อันนี้คืออะไร Wi-Fi เราจะเอาอะไรบ้าง อืม ของผมจะใช้เป็นสีดำ เพื่อได้ดูง่ายๆหน่อย Airplane เอาไว้ครับ แสงสว่างเอาไว้ โอเค ซาว ซาวนี่ผมเอาออกแล้วกัน ผมขอเปลี่ยนเป็นที่จำเป็นก็คือนี่ เลือกซาเลือกที่ซาวนะครับ เสร็จแล้วก็เปลี่ยนเป็นมองหา Q คิว อาร์ เป็นรูปสายฟ้าครับ โอเค ข้างบนเปลี่ยนแล้ว เรียบร้อย จัดการเลือก โอเค ข้างล่าง เราก็จะพร้อม ทีนี้เราก็จะพร้อมลุยแล้ว วันนี้ผมรู้มาว่าลิงก์ก็คือ Lake of Bahamut อ๋อ บาฮามุต บาฮามัตเนี่ยแหละครับ ก็คือไปที่โปรแกรมรวมใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ เปิด Play Store ขึ้นมา เลือก Application เปิด Play Store ขึ้นมา Play Store แล้วก็ค้นหา พิมพ์ไปว่า Lake Lake of Bahamut ค้นหาครับ มีไหม เยอะแยะไปหมดเลย แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าอันไหนนี้ถ้าทำมานานๆแล้วจะ ถ้าเล่นเกมนี้นานๆแล้วเราจะรู้ครับว่า ว่ามันน่าจะเป็นตัวไหน ก็คือตัวนี้ครับ เป็นรูปอะไรไม่รู้มังกรหรือเปล่าผมไม่รู้ไม่แน่ใจ อ่า น่าจะเป็นมังกรนะ ตั้ง ยอมรับ โอเค นาน ไปเครื่องนี้ดีกว่า มีโปรแกรมเรียบร้อยแล้ว โอเคครับ มากดที่ Home เพื่อพัก นี่นะครับ พักการตั้งค่าไว้แต่ไม่ต้องปิดนะครับ เปิดไว้เงี้ยแหละ